ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่อีพอและอีแม่เดินทางมาดาวแคปเลอร์ 22B อีแม่ก็ได้ตั้งท้อง หลังจากนั้นเด็กน้อยก็ทยอยตายกันไปทีละคน จนสุดท้ายเหลือแต่บักแคมเปียนผู้เดียว หลังจากนั้นนะมนุษย์ก็เดินทางมา แล้วก็พยายามที่จะลักพาโตบักแคมเปียนไป อีแม่ฮู้เนี่ยฆ่ามนุษย์จนเบิดเลย แล้วก็ไปพาเด็กน้อยลงมาจากยานจำนวน5คนมาเป็นหมู่บักแคมเปียน คอยนั่งยาวเด้อ สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสิมาสปอยหนังเรื่อง Raised by Wolves สำหรับมื้อนี้สิเป็นตอนที่ 2 และที่ 3 เด้อ เอาบ่ต้องเสียเวลากันเลย ไปฟังกันโลดวิ
I want my children to be safe.
บัดนี้นะเหตุการณ์ในตอนที่2นะเป็นเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปในอดีต เหตุการณ์เกิดขึ้นบนโลกในปี 2145 เกิดสงครามกันขึ้นระหว่างคนกับหุ่นแอนดรอยด์บัดนี้โลกของเฮานี่ก็เละเทะนะมนุษย์สิบ่สามารถอาศัยอยู่ต่อไปได้อีกแล้วบัดนี้ก็มีทหาร2คนหนีตายมานะแล้วก็มีเครื่องบินลำหนึ่งตกผ่านหัวของทั้งสองคนนี่ไปทหารสองคนนี่ก็เลยไปซอยคนที่ตกลงมาพอเข้าไปในเครื่องบินนะก็พ้อว่าคนนะตายไปแล้วเหลือรอดแต่เพียงแค่หุ่นแอนดรอยเท่านั้นเราก็เลยซอยหุ่นแอนดรอยตัวนี้ออกมาพอซอยออกมานะแกะตรงหน้าเอิกของหุ่นแอนดรอยออกนะเราก็เลยหูว่าหุ่นแอนดรอยตัวนี้นะมีความสามารถทางด้านการแพทย์และเป็นหุ่นแอนดรอยที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นหุ่นรับใช้ให้กับผู้ที่สิอพยพออกจากโลกไปยังดาวดวงอื่นบัดนี้ความคิดซัวๆของเราก็มาแล้วเราก็เลยให้หุ่นแอนดรอยตัวนี้นะทำการศัลยกรรมหน้าของเราทั้งสองคนนะให้เป็นหน้าของผู้ที่สิอพยพออกไปจากดาวโลก บัดนี้พอศัลยกรรมเสร็จนะเราก็แกะเปลือกแกะอิหยังออกจากหน้าของเราแล้วก็พบว่าเป็นไผหูบอเป็นบักมาคัดเอ้าแสดงว่าบักมาคัดบนดาวแคปเลอร์ 22B นะมันเป็นบักมาคัดโตปลอมเด้บัดนี้เราสองคนก็กลายเป็นบักมาคัดกับอีนางสู้โตปลอมนะบัดนี้เราสองคนก็เดินทางต่อไปไปหามาคัดกับอีนางสู้โตจริงพอเจอนะเราก็จกปืนยิงสองผัวเมียนี่จนตายนะหลังจากนั้นก็ลือคนข่าวของออกมานะเราก็เลยหูว่าสองผัวเมียเนี่ยมีลูกนำกันอยู่ผู้หนึ่งชื่อว่าบักพ่อ
So,
หันต่อมาบักมาคัดอีนั่งสู้โตปลอมนะก็เดินทางไปย่านที่กำลังสิอพยพหนีออกไปจากโลก บัดนี้เฮาก็สิฮู้แล้วว่า คนในโลกยุคอนาคตนะมีความเชื่อความศรัทธาในศาสนาจักรนี่เป็นอย่างหลาย ย่านลำนี้นะก็เปรียบเสมือนกับเรือโนอาห์ซึ่งโลกมนุษย์ของเฮานะบ่สามารถที่อาศัยอยู่ต่อไปได้แล้ว ก็ต้องพาคนจำนวนหนึ่งขึ้นย่านไปแล้วก็บินออกไปหาดาวหมองอื่นอาศัยอยู่บัดนี้พ่อก็มานะก็มาเจอไอ้บักมาคัดกับอีนางสู้ตัวปลอมนะบักพ่อนี่ก็จำพ่อแม่เจ้าของบ่ได้เด้บ่ฮู้ว่าสองคนนี่ปลอมโตมาก็ขึ้นย่านไปแล้วก็ประกอบพิธีกรรมอีหยังไปแล้วบัดนี้บักมาคัดอีนางสู้แล้วก็บักพ่อก็เดินทางไปดาวแคปเลอร์ 22B บัดนี้นั้นเรื่องเล่าวก็สิเว้าย้อนกลับมาในปัจจุบันนะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนดาวแคปเลอร์ 22B อีแม่เล่านะเปลี่ยนตาได้จากตาอันเก่าของเราเราไปเอาตาจากหุ่นแอนดรอยที่เราสังหารไปจากตอนที่แล้วนะเอามาใส่เพราะว่าเราย่านว่าไอ้บักแคมเปียนกับซุ่มเด็กน้อยนี่สิหวาดกลัวเล่าอะนะบัดนี้เราก็ไปเอาหัวใจของหุ่นแอนดรอยตัวนั้นมานะแล้วก็ไปเสียบใส่อีพออีพอก็ฟื้นชีวิตขึ้นมาบัดนี้อีพอก็ย่างไปหาบักแคมเปียนนะบักแคมเปียนก็ดีใจนะอีพอฟื้นแล้วก็เขาไปกอดนะส่วนเด็กๆผู้อื่นนี่ก็หวาดกลัวนะกลัวซุ่มหุ่นแอนดรอยบัดนี้ในกลุ่มของเด็กนั้นมีบักพ่อนำบักพ่อก็คือลูกชายของบักมาคัดบัดนี้ในคืนวันหนึ่งนะอีแม่ได้เอิ้นเด็กน้อยมาอบรมสั่งสอนนะอีแม่เราก็สังเกตเห็นเด็กน้อยแม่ยิ่งผู้หนึ่งนะคือส่งก้มหน้าก้มตาบ่อยากฟังบ่สนใจอีหยังนะอีแม่ก็เลยเอิ้นเด็กน้อยผู้นี้ไปคุยในกระโจมหมองนอนของอีแม่บัดนี้อีแม่ก็ถามว่าไอ้เจ้าเป็นหยังคือมีปัญหาอีหยังอยู่บ่บอกอีแม่ได้เด้อีเด็กน้อยนะก็บ่เว้าอีหยังเด้ทำเป็นอ่ำๆอึ้งๆแต่สุดท้ายก็บอกอีแม่นะบอกว่าเล่านะตั้งท้องเล่านะถือข่มขืนตอนที่เล่าจำศีลอยู่ในงานอีแม่นะบ่ว่าอีหยังเลยเด้บอกว่าบ่เป็นหยังตอนนี้เจ้านะกำลังสิให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่สวยงามที่สุดรักษามันไว้ให้ดีอีแม่ก็เลยให้เด็กน้อยแม่ยิ่งผู้นี้นะนอนอยู่นำเล่าจะได้ปลอดภัย บัดนี้นะอีพอเล่ากำลังยางหลาตะเวนอยู่นะบัดนี้ก็มีสัตว์ร้ายอีหยังบ่ฮู้นะแล่นอ้อมหน้าอ้อมหลังบัดนี้ทางอีแม่ก็เล่าก็ฮู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่มันบ่ดีนะเราก็ไปจกเอาดวงตาที่เราซ่อนเอาไว้อยู่ทางล่างนะจกหานะก็หาบ่พ้อบัดนี้เราก็ตกใจนะฟ้าวแล่นไปหาอีพอทั้งนอกหน้าก็ถามอีพอว่าเจ้านะเอาตาของข่อยไปอยู่บ่อีพอก็บอกบ่ได้ข่อยไม่ได้เอาไป บัดนี้ทั้งสองคนก็ตะโกนขึ้นพร้อมกันเนาะบักแคมเปียนคักๆอีพ่อก็ฟ้าวแล่นไปหาบักแคมเปียนนะอีพ่อก็บอกว่าแคมเปียนเอาตาของอีแม่มาเด้อหันเป็นจังซี่นะซุ่มเฮาสิอันตรายอีแม่น่ะคอยปกป้องรักษาซุ่มเฮาอยู่บักแคมเปียนนี่ก็บ่ยอมนะอีพ่อก็โกรธแฮงก็จับบักแคมเปียนขึ้นมาแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าจนถุงที่เก็บลูกตาของอีแม่น่ะร่วงลงมาอีพ่อนี่ฟ้าวหยิบไอ้ดวงตานี่ฟาดให้อีแม่นะอีแม่ก็ฟ้าวแล่นออกไปแล้วก็กลายร่างเป็นเนโคเมนเซอร์แล้วก็ลอยขึ้นไปบนฟ้านะ บัดนี้ก็ทางอีนางแม่ยิ่งนะก็นอนอยู่ในกระโจมของอีแม่บัดนี้สัตว์ร้ายนะก็ไต่ป่วนเปี้ยนอยู่บนหลังคานะอีเด็กน้อยนี่ก็ย่านหลายนะก็แล่นออกมาทางนอกนะสัตว์ร้ายก็กระโดดเข้าขย่ำอีนางแม่ยิ่งผู้นี้นะอีแม่เล่ามาพอดีก็ปล่อยพลังลมปากอุลตราโซนิกนะใส่สัตว์ร้ายซุ่มนี่นะจนแตกตายนะ ทุกคนนี่สามารถรอดชีวิตมาได้นะอีแม่เราก็ลงมาทางล่างแล้วก็เล่าก็คุยกับอีพ่อนะบอกว่าเอ้าเฮานะอยู่บนดาวนี่มาเป็น10 ปีแล้วเด้ยังบ่เคยเจอสิ่งมีชีวิตแบบนี้เลย บัดนี้เหตุการณ์ก็สิตัดไปบักมาคัดนอนอยู่หน้าตรงปากปองไอ้ที่ย่านของอีพ่ออีแม่ตกลงมานะสัตว์ร้ายนั่นก็ย่างเข้าไปสิขย่ำบักมาคัดนะแต่ว่าบักมาคัดนะตกลงมาในหลุมก่อนนะแล้วบักมาคัดนี่เอาเสือกนะมัดไว้กับก้อนหินนะก็ห้อยตรงเตงตรงเตงจูตรงหันนะพ่อตกเศร้านะซุ่มศาสนาจักรนะก็ย่างมาปองอันนี้นะก็พ่อบักมาคัดอยู่ก็เลยซอยกันนะลากบักมาคัดขึ้นมาทั้งเทิงเอาหามใส่เตียงไปแล้วก็ย่างไปนะก็จบละเด้อตอนที่2เอ้าตอนที่3มันจะเป็นจังได ในตอนที่3เรื่องเล่าวก็สิเว้าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนขณะที่ยานอาร์คกำลังเดินทางข้ามจักรวาลมาเพื่อเดินทางมายังดาวแคปเลอร์ 22b ตอนนั้นคนก็นอนจำศีลกันเบิดหน้าแต่ขณะที่จำศีลนะคนก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้โดยติดต่อสื่อสารผ่านทางกระแสจิตระบบคอมพิวเตอร์นี่จะสร้างโลกเสมือนขึ้นแล้วคนก็เข้าไปแล้วก็ติดต่อสื่อสารกันอยู่ทั้งในนั้นบัดนี้บักมาคัดกับอีนางสู้ตัวปลอมนะก็เข้าไปคุยกับบักพ่อก็เลยหูว่าบักพ่อนี่ครอบครัวที่แท้จริงนะบ่เคยให้ความฮักความอบอุ่นกับพ่อเลยนะบัดนี้นะระยะเวลาก็ผ่านไปแล้วบักมาคัดกับอีนางสู้นะก็เกิดความฮักความเอ็นดูกับบักพ่อนี่หลายๆเลยก็คิดว่าแบบว่าบักพ่อนี่เป็นลูกอีหลีของเจ้าของนะ
Marcus, wake up. Hey, hey.
บัดนี้นะบักมาคัดก็ฟื้นตื่นขึ้นมานะคือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็คือคล้ายๆกับว่าบักมาคัดนี่ฝันไปบัดนี้เราก็ฟื้นขึ้นมาบริเวณที่ย่านตกลงมาบักมาคัดนะก็ไปคุยกับหัวหน้าของศาสนาจักรนะบอกว่าอยากสิพากำลังคนนะไปซอยเด็กน้อยที่ถืกอีพ่ออีแม่นะจับไปแต่ว่าหัวหน้าศาสนาจักรนะก็บ่ยอมนะบอกว่าซุ่มเฮานะกำลังอ่อนแออยู่หากไปต่อสู้กับซุ่มเมโคเมนเซอร์เนี่ยซุ่มเฮาสิสูญเสียหลายบัดนี้บักมาคัดก็คิดฮอดย้อนกลับไปในอดีตหน้าสมัยตอนที่เจ้าของนะยังเป็นเด็กน้อยบักมาคัดนะเกิดมาตรงช่วงของสงครามระหว่างคนกับหุ่นแอนดรอยนะชีวิตของบักมาคัดนี่ต้องเป็นทหารตั้งแต่เด็กถูกฝึกถูกต่อสู้ต้องออกไปรบออกไปต่อสู้ตั้งแต่เด็กโอ้บักมาคัดนี่ชีวิตตอนเป็นเด็กนี่เป็นทาริโตนอยู่เด้ล่ะ หันต่อมาก็สิเป็นเรื่องเล่าในแคมป์ของอีพ่ออีแม่เด็กน้อยนะก็ทยอยป่วยเด้โดยเฉพาะอีนางที่ตั้งท้องอยู่หันก็ไอออกมาเป็นเลือดนะบัดนี้อีแม่เราก็ย่างออกมาทางนอกนะก็มาคุยกับนำอีพ่อนะเราก็เสียใจนะเราน่ะคิดว่าเราน่ะเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้เด็กน้อยน่ะป่วยเพราะว่าเด็กน้อยน่ะป่วยตั้งแต่รุ่นหนึ่งมารุ่นที่สองนี่เราบ่สามารถเลี้ยงดูเด็กน้อยได้บัดนี้เราก็เลยบอกอีพ่อว่าอีพ่อข่อยสิไปเฮ็ดภารกิจอันหนึ่งก่อนเด้อหันข่อยกลับมานะให้อีพ่อนะจัดการฆ่าข่อยไอ้ปิดระบบของข่อยซะพอเว้าเสร็จอีแม่ก็กลายร่างเป็นเนโคเมนเซอร์นะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็บินไปบริเวณที่ยานตกลงมานะคนนี่ก็ฮู้ว่าเนโคเมนเซอร์มานะเพราะว่าอีแม่มานี่สิมีเสียงกรีดร้องแบบว่าคนได้ยินนี่แสบแก้วหูนะ คนนี่ก็แล่นหนีเข้าไปในถ้ำนะอีแม่แล้วก็บินไปบินเข้าไปในยานนะเหตุผลที่อีแม่มานี่เล่ามาเอาหญ้าเพื่อไปรักษาให้ลูกๆบัดนี้เราก็บินออกมานะ บักมาคัดที่หลบอยู่ในถ้ำนะก็บอกไอ้หัวหน้าศาสนาจักรนะบอกว่าหากเป็นจังซี่นะซุ่มเฮาต้องถือไอ้นี่โคเมนเซอร์นี่ฆ่าถิ่มจนเบิดเลยต้องมีคนออกไปล่อให้เนโคเมนเซอร์นะหนีไปทางอื่นบัดนี้บักหัวหน้าศาสนาจักรนะก็สร้างหุ่นแอนดรอยแม่ยิ่งผู้หนึ่งนะขึ้นไปแล้วก็แล่นหนีพ่ายอีแม่ออกไปทางอื่นนะอีแม่นี่ก็บินตามบัดนี้พ่อเล่าเข้าไปไกลๆนะเราก็ปล่อยพลังลมปากอุลตราโซนิกของเราหน้าใส่ไอ้หุ่นแอนดรอยตัวนี้จนล้มตายลงซักแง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 กเลยบัดนี้เราก็เข้าไปแล้วก็จกเอาดวงตาของไอ้หุ่นแอนดรอยตัวนี้ออกมานะแล้วก็เอาไปใส่ในถุงของย่านะบัดนี้หุ่นนี่ก็ซักงอกแงกงอกแงกงอกแงกนะแล้วก็เลียนไปแล้วก็ตกลงไอ้ปองที่ย่านของอีพ่ออีแม่ตกลงมานะบัดนี้อีแม่ก็หนีไป
She's leaving.
ในแคมป์ของอีพ่ออีแม่ บักแคมเปียนนะได้วางแผน หลอกให้อีพ่อนะเข้าไปในกระท่อมน้อยนะ พออีพ่อเข้าไปนะ พอสบโอกาสบักแคมเปียนนะก็ปิดประตูแล้วเอาไม้มากั้นบ่ให้อีพ่อนะออกมาจากประตูได้ แล้วก็ให้เด็กน้อยที่เหลือนี่แล่นหนีออกไปนะ หนีเข้าไปในป่า พอหนีพอย่างเข้าไปในป่าเรื่อยๆเรื่อยๆนะ บักพ่อนะเดินอยู่หลังท้ายนะ บักพ่อนะก็เดินสะดุดดินสะดุดหินลงนะ หนูที่บักพ่อเลี้ยงเอาไว้นะก็หลุดออกไป บักพ่อนี่ก็ตามหาหนูตัวนี้นะ เพราะว่าหนูตัวนี้นะก็คือหนูที่บักมาคัสโตปลอมนะมอบให้เป็นของขวัญ บักพ่อนี่สิฮักหนูตัวนี้แฮง บักพ่อก็หาหนูตัวนี้จนเจอนะ แต่ว่าพอเงยหน้าขึ้นมานะ ผู้อื่นนะหายไปเบิดเลย เด็กน้อยนะจักหายไปไส บักพ่อนะก็หลงทางอยู่ในป่าแล้ว บัดนี้อีพ่อก็พังประตูออกมานะ ลาวก็เข้าไปยานไอ้ลำน้อยๆที่อีแม่ขโมยมาจากตอนที่ 1 นะ ลาวก็เปิดระบบเรดาร์นะ ลาวก็ฮู้ว่าเด็กน้อยนี่หนีไปทางไส แล้วก็ฮู้ว่าบักพ่อเนี่ยหลงทางอยู่นำ บัดนี้อีแม่ก็กลับมาเฮือนนะ พอลาวเข้าไปในเฮือนนี่ ลาวบ่เจอลูกๆนี่ ลาวเสียใจแฮงนะ พอลาวออกมาทางนอกนี่ ลาวหอนคือหมาป่าเลยนะ
Calm down!
บัดนี้นะ อีพ่อลาวก็มาก็เอิ้นอีแม่เข้าไปในยาน ลาวก็เปิดระบบวิเคราะห์ข้อมูลให้อีแม่เบิ่ง ลาวก็บอกว่าฮู้เหตุผลที่แท้จริงแล้วเด้อ ว่าเหตุใดอะเด็กน้อยจึงตาย เพราะว่าเมล็ดพันธุ์พืชที่ซุมอีพ่ออีแม่ปลูกน่ะ มันมีรังสีอยู่ทางใน พอเด็กน้อยกินเข้าไปเนี่ย มันก็เกิดการสะสมรังสีอยู่ในร่างกายนะ ก็เลยทำให้เด็กน้อยนี่ค่อยๆป่วย ค่อยๆป่วย แล้วก็ตายไป ตายไป มันบ่แม่นความผิดของอีแม่ อีแม่ก็ดีใจขึ้นมานะ ก็ขอบใจอีพ่อที่ว่าซอยหาความจริงมาซอยอีแม่ บัดนี้นะ อีพ่ออีแม่นะก็เลยแยกทางกันไปหานะ อีพ่อนี่ก็เอาเครื่องบินบินไปจนสุดท้ายนะก็ไปเจอเด็กน้อย บักพ่อน่ะก็เดินหลงทางอยู่ในป่านะ บักพ่อนี่ก็คล้ายๆกับว่าตามเด็กน้อยอีหยังอยู่ทางหน้านะ ก็ตามไปเรื่อยๆนะ ตามไปเรื่อยๆ บัดนี้บักพ่อน่ะก็ตกหลุมลงไปนะ หลุมอันนี้นะลักษณะคล้ายๆกับหลุมที่ยานที่อีพ่ออีแม่ตกลงมาเลยนะ แต่ว่าบักพ่อตอนตกลงหลุมไปนะ โชคดีมาติดอยู่แง่งไม้ที่อยู่กลางหลุมพอดีอะนะ เอ้า ก็จบลงไปเลยเด้อสำหรับตอนที่ 3 บักพ่อนี่สิรอดชีวิตอยู่บ่ อีแม่สิไปซอยบักพ่อทันเวลาอยู่บ่ ก็จบลงไปละเด้อสำหรับเรื่อง Raised by Wolves ตอนที่ 2 และที่ 3 หลุมที่บักพ่อตกลงไปมันเป็นหลุมอีหยัง ปริศนาในเรื่อง Raised by Wolves นี่ยังเหลืออีกหลายอย่างเด้อ ซุ่มศาสนาจักรนี่มันสิเฮ็ดอีหยังต่อไป บักมาคัดนี่มันสิมีบทบาทปานใด บักแคมเปียนมันสิเปลี่ยนเป็นคนจังใดนะ เอาก็ต้องคอยติดตามชมกันต่อไปสำหรับมื้อนี้ สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง จัวๆ